นะคะซิสเตอร์เข้ามารับหน้าที่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะก็ได้มุ่งมั่นที่จะทำโรงเรียนของเราให้เป็น สถานศึกษาพอเพียงต่อไปพอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางมูลนิธิได้เข้ามาประเมินให้เป็นศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนก็ได้รับป้ายศูนย์การเรียนรู้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะซึ่งก็ถือว่าเราจะน้อมนำพระราชดำริของพระองค์นี้ไปใช้ตลอดไป อย่างยั่งยืนเพราะว่าเป็นพระบรมราโชวาทเป็นพระราชดำริที่ประเสริฐที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดนะคะที่พระองค์ทรงให้กับปวงชนพวกเราประชาชนชาวไทยซึ่งเป็น ลูกของพระองค์ประชากรของพระองค์พวกเราจะต้องน้อมนำและทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปอย่างยั่งยืนค่ะ